เราไม่ควรสนับสนุน negative income tax นะครับ ถ้าเราเห็นแก่ประเทศชาติและคนรอบข้าง negative income tax คืออะไร อธิบายแบบง่ายๆ บ้านๆนะครับ คือแจกเงินทุกคนที่ไม่จ่ายภาษี หรือไม่ถึงเกณฑ์ในการจ่ายภาษีครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติตั้งเกณฑ์ในการจ่ายภาษี คือคนที่มีรายได้ปีละ 150,000 บาท อัตราชดเชยอยู่ที่ 50% สมมุตินายกไม่มีรายได้เลย นายกจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐ 75,000 บาทต่อปี ส่วนคนที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ ตัวอย่าง นายขอมีรายได้ 100,000 บาทต่อปี นายขอจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐ โดยคิดส่วนต่างจากเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำของตัวเองคือ 50,000 บาท เกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ย 150,000 บาท ถูกไหมครับ แต่รายได้ของนายขอเนี่ย 100,000 บาท นายขอจะได้รับเงินชดเชย 25,000 บาทต่อปี ฟังดูผิวเผินเนี่ยดูดีใช่ไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้เงิน แล้วปัญหาร้ายแรงของมันคืออะไร จริงๆ แล้วมันคือการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับรัฐบาลมหาศาลครับ เรารู้ได้ยังไงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์จริงๆ จะตรวจสอบยังไง ตรวจสอบไม่ได้หรอกครับ ยังไงแห่กันมาเข้าระบบแน่นอน 50 ล้านคนอย่างต่ำผมว่า แล้วมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ ปีครับ สุดท้ายลงเอยด้วยการที่รายจ่ายมากกว่ารายได้ สุดท้ายก็กู้เพิ่ม ผลคือพฤติกรรมของคนจะเปลี่ยนไปครับ แนวโน้มการอยู่เฉยๆ ไม่มีรายได้ และรอรับเงินจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ สอง มันจะเสียหายทางการคลังอย่างหนักครับ ดูจากตัวอย่างนายกกับนายขอที่ยกตัวอย่างไปข้างบน เพียงแค่ 10 ล้านคนเนี่ยต้องใช้งบประมาณกว่า 700,000 กว่าล้านบาท แค่ 15 ล้านคนเนี่ยก็ใช้งบเกินล้านล้านแล้วครับ แล้วถ้า 50 ล้านคนเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ ได้กลิ่นประเทศซิมบับเว เวเนซุเอลาเลยไหมครับ แล้วอีกอย่างมันจะทำลายระบบเศรษฐกิจในประเทศครับ การแจกเงินผ่าน Income Tax อันนี้เนี่ย มันคือการให้รางวัลกับคนที่ไม่ทำงานครับ ฉะนั้นเงินที่ได้มามันจะไม่เกิดผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ มีแต่เพิ่มปริมาณเงินในระบบ เงินเฟ้อจะสูงมากๆครับ ค่าเงินเนี่ยจะพังได้เลยนะครับ เงินบาทเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเงินดอลลาร์นะครับ มันไม่ได้มีใครต้องการ แล้วธุรกิจขนาดเล็ก SME เนี่ยตายหมดครับ ต้องจ้างแพงขึ้น เพื่อจูงใจให้คนมาทำงาน เพราะอยู่เฉยก็ได้เงินถูกไหมครับ ในภาพรวมเนี่ยคนจะทำงานน้อยลง แถมมันสามารถโกงได้ด้วยนะครับ ถ้าโลกสวยเนี่ยก็จะคิดว่าเขาไม่แอบไปแจกจ่ายพรรคพวกตัวเองหรอก คนอย่างเรา คนธรรมดาอย่างเราเป็นคนตรวจสอบหรือเปล่า นักการเมืองต่างหากครับที่เป็นคนตรวจสอบ เขาจะตรวจสอบพรรคพวกตัวเองทำไมล่ะครับ เอาเงินไปให้เขาเอง มั่นใจได้ยังไงว่าสมาชิกพรรคทุกคนจะไม่โกง ไม่มีอะไรในโลกนี้ได้มาฟรีๆครับ โดยที่มันจะไม่เกิดผลอะไรตามมาทีหลัง